พวกเรา น และมีวินัย เอาชิงเอาชัย มาให้สีเรา สู้เขาเอาชัยชนะอย่าลดอย่าละมานะเข้าไว้อดทนและมีวินัยเอาชิงเอาชัยมาให้สีเรา
เอาละครับ
เลือดเลือดเลือดสีแดงสีแดงมีมีมีสีแดงเข้มข้นใครใครใครจะมาผจญคงคงคงจะต้องแพ้ไปคงคงคงจะต้องแพ้ไปเฮ้เลือด แพ้ใคร เจอมาเชียร์อ่อนเพลียนั้นไม่สำคัญ เชียร์มันมันโรงเรียนนั้นแทบถล่ม คนมองดูสีแดงของเรานั้นชมใครใครก็ชมสีแดงนั้นสมเป็นนักกีฬา
เกือบแปดรอบสนามเรา ความยาวของรอบสนาม
เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายชะกันปลุกปักปฐพียามรบแล้วก็เต็มที่ไม่มีช้างขี่ไล่จับตั๊กแตนตกดึกขนาดเที่ยวนักคิดถึงยอดรักที่งามพิไล ข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว เอาดังมาหันหันเฮ้
ได้ คำนวณตัวเลขออกมาแล้ว ครับผมรอบ
เลตุกตุกเลตุกตุกไปที่กระโดดเลตุกตุกเลตุกตุกไปที่กระโดดเธอเล็บเธอไหลเธอเล็บเธอไหลโอลาลาพิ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 โอลาลาพิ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 เลตุกตุกเลตุกตุกไปที่กระโดดเลตุกตุกเลตุกตุกไปที่กระโดดเธอเล็บเธอไหลเธอเล็บเธอไหลโอลาลาพิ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 โอลาลาพิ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 
คุณครู
Thank you for your attention. 我们很感谢พวกเรากองเชียร์คณะสีแดงขอขอบคุณค่ะ